สวัสดีค่ะทุกคน Ciao a tutti ก็มาพบกับเรียนภาษาอิตาเลียนกันเถอะกับดาวาจากสวิตเซอร์แลนด์อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะพาทุกคนมารู้จักกับคำบุพบทอีกประเภทหนึ่งค่ะ นั่นก็คือแบบ Articolate นั่นเองนะคะ Articolate มันเกิดขึ้นจากอะไรและจะใช้อย่างไรเอ่ย หลังจากที่พวกเราได้รู้จักกับคำบุพบทแบบง่ายมาแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือแบบ semplice นั่นเองเนาะ เอาล่ะแน่นอนว่าคำบุพบทตัวนี้นั้นมันเกิดจากสองสิ่งรวมกันค่ะ ส่วนมันจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อันแรกนะคะเกิดจากคำนำหน้านามนั่นเองนะคะ คำนำหน้านามจำได้ไหมคะว่าเราเคยเรียนกันในเรื่องของคำนามใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องรู้จักคำนำหน้านามของเพศต่างๆใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะมีเพศชายเพศหญิง แล้วก็มีแบบเอกพจน์พหูพจน์เช่นกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ มาดูตัวแรกค่ะ il il นะคะ นั่นก็คือเป็นคำนำหน้านามเพศชายแบบ singolare นั่นเองนะคะ คือเป็นแบบสิ่งเดียวอันเดียว ตัวที่สองค่ะ lo lo ก็คือคำนำหน้านามเพศชายแบบเอกพจน์เช่นกันค่ะ แต่เขามีหลักการเติมใช่ไหมคะว่าเขาจะเติม lo ตอนไหน อันนี้ให้พวกเราไปทบทวนเองนะคะ L apostrofo L apostrofo ตัวนี้นะคะ le ตัวนี้เป็นคำนำหน้านามทั้งเพศชายเพศหญิงนะคะ ซึ่งก็อยู่ในรูปของ singolare แน่นอนว่าเป็นคำนำหน้านามเพศชายเพศหญิงที่เขียนขึ้นต้นด้วยสระจำได้ไหมคะ ต่อไปค่ะ la la ก็เป็นคำนำหน้านามเพศหญิงนะคะ อันนี้เป็นแบบ singolare เช่นกันค่ะ i ก็เป็นคำนำหน้านามเพศชายนะคะ แต่ว่าเป็นคำนำหน้านามเพศชายที่อยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ gli ก็เช่นกันค่ะ เป็นคำนำหน้านามเพศชายที่อยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ อันนี้ gli จะเป็น gli หรือเป็น i ต้องไปดูหลักเอาอีกทีหนึ่งนะคะ ใครที่จำได้แล้วก็ผ่านได้สบายเลยค่ะ ต่อไปค่ะตัวสุดท้าย le le ก็คือเป็นคำนำหน้านามเพศหญิงนะคะ ที่อยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ หรือ plurale นั่นเองนะคะ อันนี้โอเค ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า แถวแรกก็คือเรื่องของคำนำหน้านามทั้งหมดเลยนะคะ เพศชายเพศหญิงเอกพจน์พหูพจน์ คราวนี้มาดูแถวข้างล่างนี้นะคะ ฝั่งนี้เขาคืออะไร นี่เลยค่ะ เขาคือคำบุพบทแบบง่ายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า อ๋อ คำบุพบทแบบ articolate เนี่ยมันเกิดจากสองสิ่งนี้นี่เอง นั่นก็คือคำนำหน้านามแล้วก็คำบุพบทแบบง่าย เขาจะมารวมกันนะคะ เขาจะมารวมกันแล้วเขาก็จะเกิดเป็นกลุ่มคำเป็นคำคำเดียวกันขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเขารวมกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่าลืมบอกไปนะคะสำหรับคำบุพบท con per tra e fra ก็สามารถตามด้วยคำนำหน้านามได้นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่รวมมาเป็นกลุ่มคำเดียวกัน ก็คือเขาจะเขียนแยกกันนั่นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกทีเนาะ เพราะฉะนั้นในตารางนี้จะมีแค่คำนำหน้านามแบบ semplice ก็คือมี di a da in su แค่นั้นเนาะที่สามารถ รวมกับคำนำหน้านามแบบต่างๆนะคะ แล้วกลายเป็นคำคำเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะนี่เลย di แล้วมาดูคำบุพบท di แบบ semplice เมื่อไปรวมกับคำนำหน้านามต่างๆนะคะ มันจะกลายร่างเป็นดังนี้เลยค่ะ di บวก il กลายเป็น del di บวก lo กลายเป็น dello di บวก le กลายเป็น delle di บวก la กลายเป็น della di บวก i กลายเป็น dei di บวก gli กลายเป็น degli di บวก le กลายเป็น delle เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Il pelo del gatto Il pelo del gatto หมายถึงขนของแมว Il colore delle piastrelle หมายถึงสีของกระเบื้อง ตัวต่อไปค่ะ นั่นก็คือ a a เมื่อไปบวกกับ il กลายเป็น al a บวก lo กลายเป็น allo a บวก l apostrofo กลายเป็น al a บวก la กลายเป็น alla a บวก i กลายเป็น ai a บวก gli กลายเป็น agli a บวก le กลายเป็น alle เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Oggi vado al mare. Oggi vado al mare หมายถึงวันนี้ฉันไปทะเล Bisogna dare da mangiare ai cani. Bisogna dare da mangiare ai cani. หมาจำเป็นต้องได้รับอาหาร ไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ Da da บวก il กลายเป็น dal da บวก lo กลายเป็น dallo da บวก l apostrofo เป็น dal da บวก la กลายเป็น dalla da บวก i กลายเป็น dai da บวก gli กลายเป็น dagli da บวก le กลายเป็น dalle ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Andiamo a pranzo dai nonni. Andiamo a pranzo dai nonni หมายถึงพวกเราไปกินอาหารกลางวันกับตายายกัน Vado ad abitare dagli zii. Vado ad abitare dagli zii หมายถึงฉันจะไปอยู่กับลุง ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ in in เมื่อบวกกับ il กลายเป็น nel in บวกกับ lo กลายเป็น nello in บวกกับ l apostrofo กลายเป็น nel in บวกกับ la กลายเป็น nella in บวกกับ i กลายเป็น nei il บวกกับ gli กลายเป็น negli il บวกกับ le กลายเป็น nelle ตัวอย่างประโยคนะคะ Nella casa ci sono due persone. Nella casa ci sono due persone หมายถึงในบ้านมีสองคน ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ su su บวกกับ il กลายเป็น sul su บวกกับ lo กลายเป็น sullo su บวกกับ l apostrofo กลายเป็น sul su บวกกับ la กลายเป็น sulla su บวกกับ i กลายเป็น sui su บวกกับ gli กลายเป็น sui su บวกกับ le กลายเป็น sulle ตัวอย่างประโยคค่ะ Il gatto dorme sul letto. Il gatto dorme sul letto. แมวนอนบนเตียง L'uccello è sull'albero. L'uccello è sull'albero. หมายถึงนกอยู่บนต้นไม้ สำหรับคำบุพบท con per tra e fra ก็สามารถตามด้วยคำนำหน้านามได้นะคะ แต่เขาจะไม่รวมเป็นคำเดียวกันค่ะ อย่างเช่น col la per il tra le โอเคนะคะ และแล้วนะคะ พวกเราก็จะได้เห็นตารางแบบนี้ค่ะ ต่อไปนี้เราก็เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่า ตารางแบบนี้นั้นมันเกิดจากการรวมกันของคำสองประเภทด้วยกันนะคะ นั่นก็คือคำนำหน้านาม และก็คำบุพบทแบบง่ายนั่นเองนะคะ เมื่อเขามาชนกันมาเจอกัน มันเลยเกิดเป็นกลุ่มคำศัพท์อันใหม่ขึ้นนะคะ ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่า preposizioni articolate นั่นเองค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวคราวนี้นะคะ เรามาดูวิธีการใช้กันดีกว่าค่ะว่าปกติแล้วเขาใช้คำบุพบทแบบนี้ในกรณีไหนบ้างนะคะ หนึ่ง เขาบอกว่า quando il nome che segue è al plurale e o quando è determinato e non generico นั่นก็หมายถึงใช้เมื่อคำนามที่ตามมาอยู่ในรูปพหูพจน์ หรือมีการระบุแบบเจาะจงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ Vado in chiesa tutte le domeniche. Vado in chiesa tutte le domeniche หมายถึงฉันไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ ตรงนี้ไม่มีการเจาะจงนะคะ หมายถึงโบสถ์ไหนก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้คำบุพบท in แบบเป็นแบบ semplice นั่นเองนะคะ แต่เมื่อใดที่มีการระบุเจาะจงไปค่ะ เหมือนประโยคที่สองนะคะ Tutte le domeniche vado nella chiesa di San Maria Maggiore เห็นไหมคะ อันนี้จะเห็นว่าเขาระบุไปเลย หมายถึงทุกวันอาทิตย์ฉันไปโบสถ์ซานตามาเรียมาโจเรนั่นเองนะคะ เป็นการระบุว่าเป็นโบสถ์หลังไหนนะคะ ก็เลยต้องใช้คำบุพบทแบบ articolata นะคะ ก็คือเป็น nella นั่นเองเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ Vado in Spagna tutti gli anni. Vado in Spagna tutti gli anni อันนี้หมายถึงฉันไปประเทศสเปนทุกๆปี จะเห็นว่า Spagna นะคะ เป็นคำนามแบบ singolare เพราะฉะนั้นอันนี้จะใช้คำบุพบทแบบ semplice ก็คือ in โอเคนะคะ ส่วนประโยคที่สอง Vado negli Stati Uniti tutti gli anni. Vado negli Stati Uniti tutti gli anni จะเห็นว่าคำว่า Stati Uniti อันนี้เป็นแบบ plurale นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องใช้คำว่า negli เป็นคำบุพบทแบบ articolata นั่นเองนะคะ เนาะ อันนี้ฉันไปอเมริกาทุกๆปีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สอง เขาบอกว่า Mai si usa la preposizione articolata davanti al nome di una città. Mai si usa la preposizione articolata davanti al nome di una città. หมายถึงจะไม่ใช้คำบุพบทแบบ articolata หน้าคำนามที่เป็นชื่อเมืองนะคะ อันนี้เราจะไม่ใช้นะคะ อย่างเช่นค่ะ Vado alla Roma อันนี้ผิดนะคะ ฉันไปโรม แต่ที่ถูกก็คือ Vado a Roma ฉันไปโรม Parto per la Parigi อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ สิ่งที่ถูกก็คือ Parto per Parigi ฉันไปปารีส Vengo dalla Milano อันนี้ผิดนะคะ ต้องใช้ Vengo da Milano ก็คือฉันมาจากมิลาน โอเคนะคะ อันนี้จำไว้สำหรับชื่อเมืองให้ใช้คำบุพบทแบบ semplice เท่านั้นนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อสาม เขาบอกว่า si usa la preposizione articolata davanti ai nomi delle regioni, degli stati, dei continenti, delle isole o gruppi di isole considerati grandi, mari, fiumi, laghi e montagne หมายความว่าใช้วางหน้าคำนามที่เป็นชื่อแคว้น ประเทศ ทวีป เกาะ และหมู่เกาะต่างๆ ที่ถือว่าใหญ่ ทะเล แม่น้ำ ทะเลสาบ และภูเขานะคะ อย่างเช่นค่ะ Vado in vacanza sulle Alpi หมายถึงฉันไปเที่ยวพักผ่อนบนเทือกเขาแอลป์ Torno dalla Thailandia martedì หมายถึงฉันกลับมาจากประเทศไทยวันอังคาร Sabato andiamo al mare วันเสาร์พวกเราจะไปทะเล ข้อต่อไปเลยค่ะ สี่ เขาบอกว่า non si usano le preposizioni articolate prima dei nomi e dei cognomi หมายความว่าจะไม่ใช้ articolate วางหน้าชื่อคนและนามสกุลนะคะ อย่างเช่นค่ะ Il regalo è per Giovanni หมายถึงของขวัญสำหรับ Giovanni นะ เห็นไหมคะว่าเขาจะใช้คำบุพบทแบบ semplice นะคะ นั่นก็คือ per โดยที่ไม่มีคำนำหน้านามมาต่อนั่นเองนะคะ Il cane è di Bianchi หมายถึงหมาของ Bianchi Bianchi ในที่นี้นะคะก็คือนามสกุลของคนนั่นเองนะคะ เขาก็จะใช้คำบุพบทแบบ semplice ก็คือ di นำหน้านะคะ อันนี้จะไม่มีคำนำหน้านามมาต่อทีหลังนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องของความรู้ในเรื่องของคำบุพบทแบบ articolate นั่นเองนะคะ เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ รวมทั้งวิธีการใช้นั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมรับฟังนะคะ และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดาวามาโดยตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ